สวัสดีค่ะแม่นาค่ะ ตอนนี้อายุ 61 ปี PB ตอนนี้ 10K 5407 ค่ะ
สวัสดีครับแม่นา
สวัสดีค่ะแม่นาค่ะ
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds.
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
วันนี้เราอยู่ที่สนาม 80 โคราช
Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold.
ทำไมถึงมาวิ่ง
มันมี2เหตุผล เหตุผลแรกก็คือไปรับลูกชายอยู่งานวิ่งมาราธอน งานแรกเป็นห่วงเขา พอไปรับเขาเสร็จก็ตอนรับรางวัลไปเห็นคนมีอายุ 60 ทั้งหญิงทั้งชายรับรางวัลแล้วก็ วิ่ง 5 กิโล 10 กิโล 21 กิโลแล้วแม่คิดว่าอ้าว เราก็วิ่งได้นี่ ใจมันขึ้นมาเลยก็คือ พอลูกมาถึงก็บอกลง 21 กิโลให้แม่หน่อย มีงานวิ่งที่ไหนบ้าง ลูกชายก็บอกว่าอ้าว 5 กิโลแม่ยังวิ่งไม่ได้เลย แล้วแม่จะวิ่ง 21 ได้ยังไง แม่ต้องซ้อมก่อน หลังจากนั้นก็ซ้อม เหตุผลที่2ก็คือแม่อ้วนมาก
อ๋อเคยอ้วนมาก่อนใช่ไหมครับ
60กว่ากิโล
ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ
47 ค่ะ
47
ตอนนั้นความดันขึ้นด้วย
อืม
ทีนี้แม่ก็เลยมาวิ่งวิ่งแล้วมันน้ำหนักมันลดก็เลยติดใจก็เลยซ้อมมาตลอด
อืม
ความดันไม่มีแล้ว ได้สุขภาพดีได้กล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้นมาใหม่
ไม่ต้องหาหมอบ่อยๆแล้ว
ค่ะ ก็คิดในใจว่าเราจะต้องใช้กีฬานี่แหละ เพราะว่าเราจะได้อยู่กับลูกหลานไปนานๆ 60 แล้ว
อ๋ออันนี้คุณแม่มีโค้ชไหมครับ
มีก็คือวิ่งตามลูก
อ๋อมีลูกชายวิ่งอยู่แล้ว
ไม่ได้จับไปลงเวลาอะไรเขาจับเราก็ไม่ได้จับเขาวิ่งตามความรู้สึก
นี่ครับดูเราคุณแม่ไม่มีนาฬิกาในมือเลย
ไม่มี วิ่งตามความรู้สึกวิ่งตามเขา ล้าก็พัก
สุดยอด
พักได้วันหนึ่งพัก2 วันคือนานมาก แต่พักวันเดียว
แต่พักแค่วันเดียว
ติดวิ่งมาก ช่วงโควิดไม่มีที่วิ่งก็วิ่งที่หมู่บ้านสวนสาธารณะเขาทำที่วิ่งให้
โอเค อ๋อ
รอบละ230 45 รอบ 45 รอบเป็นต้นไปก็คือ10 กิโล
อ๋อ
ออกมาแต่เช้าวิ่งคนเดียว
โอ้โหสุดยอดอย่างนี้แม่วิ่งมาลงงานไหมครับ
มีโรงงาน10 กว่างานแต่ได้รางวัลมา9 งาน
โอ้โห นั่นคือ90%
ใช่ค่ะ
ขอฟังรางวัลหน่อยได้รางวัลอะไรบ้าง
รางวัลอันดับ2ห้วยยางเทลจังหวัดชัยภูมิอันดับ 3พาวดูแลนโคราช4งานพิมายอำเภอพิมายอันดับ6งานเขาแผงม้าแล้วก็อันดับ4ล่าสุดก็คืองาน
นะ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ที่วิ่งกลางคืนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะเหมือนกัน
ขอถามเวลาหน่อยดิ
เวลาตอนนั้น58
10K ที่นู่นอ่ะ
นาที
58 นาที
อันดับ4แล้วก็ได้แชมป์อีก4 สนาม
แชมป์อีก4สนามด้วย
สนามที่หนึ่งคุณลูกหาสแกแสง อันดับ หนึ่งอยู่เชียงชิงตันเขาใหญ่
อ๋อเคนซิงตันผมก็ไป
อันนั้นได้รับถ้วยจาก ทีมชาติก็คือ น้องสัญชัยนามเขต
อ่าด้วย
อันดับหนึ่งสีคิ้วเชชิโนรัน
อือหือ
แล้วก็อันดับหนึ่งอยู่เขายายเที่ยงงานลอยฟ้า
อือหืออันนี้คือขาแรงโคราชนะครับรุ่น
ค่ะ
5รุ่น60
ค่ะ
ต้องดู
ค่ะ
แม่ใส่รองเท้าอะไร
ASICS Magic Speed
อ๋อ AG Magic Speed แม่มี PB 10K ไหม
PPB 10K ที่ งานชิชิโอรันอยู่สีคิ้วค่ะ 54.07 ตอนนี้
54.07นั่นคือ pace ประมาณ
ค่ะ 10 กิโล
52กว่าแม่บอกจะทำ เป้าหมายตอนนี้คือ 10K New PB เป็น ให้ได้ 52ก็คือ 352ใช่ไหมครับ
52 นาที ค่ะ sub 52ครับ
แม่วิ่งไปทำไมครับ
วิ่งเพื่อรักษาสุขภาพวิ่งแล้วมีความสุขพอวิ่งเสร็จมันฟินอ่ะ ติดวิ่งแล้วครับอายุมากๆอย่างแม่เนี่ยแก่อย่างนี้ก็ธรรมะธรรมโมนะตื่นมาตี 3 ตี 4สวดมนต์ก่อนวิ่ง พอออกมาวิ่งแล้วก็มันรู้สึกมันมีสมาธิ
อืม
แล้วก็แต่ละวันก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ก็ได้ตามเป้าทุกครั้ง ก็คือตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าเราจะทำอย่างเงี้ยก็ได้ทุกครั้งก็คือเอาชนะตัวเองก่อนพอวิ่งเสร็จแล้วก็มีความสุข เราก็ได้สุขภาพด้วย อยากจะเชิญชวนคนที่มีอายุ60บวกขึ้นไปนะคะเราไม่ใช่แก่นะคะอายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ เราวิ่งได้เราทำได้ เริ่มจากที่เราหัดเดินหัดวิ่งช้าๆ แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วค่ะทีนี้ ไม่ต้องคิดว่าเราอายุมากวิ่งไม่ได้มันไม่ใช่ค่ะวิ่งได้ทุกคน วิ่งได้ทุกคนแม่ขอให้กำลังใจให้คนที่มีอายุ มาฝึกวิ่งกันนะคะเพื่อจะได้สุขภาพแข็งแรงแบบแม่เนี่ยค่ะ เห็นแม่แก่ๆอย่างนี้นะแม่แก่แต่ตัวนะคะแต่ใจแม่วัยรุ่นนะคะ
นี่
ชื่ออ้อนค่ะ